สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ขอให้ทุกท่านมีการเงินการงานความรักที่ดีนะครับ ที่เรามาดูกันไพ่ของชาวสิงห์ ไพ่ใบแรกนะครับ ได้เปิดมาเป็นเจ็ดดาบเลย Justice สามถ้วย Strength แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Cups ทีนี้เรามาดูกันต่อแถวล่างนะครับ ว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันต่อ กองล้อแห่งโชคชะตา สองเหรียญ Nine of Wands แล้วก็เป็นไพ่ The Hangman อิทธิพลใต้ เอาอิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายนะครับ เป็นไพ่ห้าเหรียญ ใต้สำรับเป็นไพ่เดท โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูคือชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะยังพอที่จะมีการปรับทิศทางในเรื่องของมุมมองความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ที่อาจจะยังสามารถเปลี่ยนแปลงกลับมาของคู่ครองคนรักที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมามีความรู้สึกดีๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันจะต้องมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการคิดการกระทำหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกของชาวสิงห์อาจจะต้องพยายามค่อยๆประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันอย่าเพิ่งแบบเร่งรีบเกินไป ในบางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากจะทำอะไรให้มันชัดเจน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่บางครั้งความชัดเจนของเรา ถ้าเราใช้ความพยายามมากเกินไปโดยที่ความพยายามนั้นอาจจะเกิดจากเพียงตัวคุณเพียงคนเดียว มันก็อาจจะทำให้ปัญหาหรืออุปสรรคในสิ่งที่เราต้องการมันอาจจะยังไม่สามารถเปลี่ยนผ่านหรือไปสู่ความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นได้ การที่เรากับเขานะครับจะปรับมุมมองของความรู้สึก balance สมดุลนะครับในเรื่องของความรู้สึกให้เข้ากันได้ มันก็ต้องใช้การประคับประคองจากไพ่สองเหรียญนะครับ มันถึงจะค่อยๆ balance สมดุลกันได้ดีขึ้น แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์ค่อยๆกลับมามี Relation กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันที่ดีมากขึ้น เพราะในช่วงเนี้ยสำหรับชาวสิงห์อาจจะมีโอกาสแนวโน้มที่อาจจะมีประเด็นและปัญหาให้ต้องถกต้องเถียงมีความอึดอัดใจ มีไพ่ The Hangman เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มีไพ่ใบนี้คือ Nine of Wands บางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจนนะ เพราะมันมีเจ็ดดาบ เพราะมันมีความไม่ชัดเจนเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ มันทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัด แล้วก็กดดัน แล้วก็ห้อยหัวอยู่เหมือนแฮงแมน และเราก็ค่อนข้างที่จะไม่ยอมแพ้ด้วย เราค่อนข้างที่จะแบบพยายามที่จะ เอ่อ เคลียร์คัดจบมันไปให้ได้ เพราะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอ้างว้างในเรื่องของความรู้สึกเหมือนเขาเนี่ย ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ แล้วก็ตีตัวออกห่างในบางคน อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันไม่แฟร์นะครับ หรือมันไม่ไม่ยุติธรรมนะครับ ในเรื่องของความรู้สึก justice เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุด แต่เขากลับพยายามทำอะไรที่ดูไม่ค่อยชัดเจนอย่างเจ็ดดาบเกิดขึ้นแบบนี้ เห็นไหม ตามหน้าไพ่คือรูปขโมยก็คือเจ็ดดาบนั่นเอง มันมีความรู้สึกว่าเราอะ ไม่สามารถที่จะยอมรับได้ เพราะว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างไป เราก็ต้องการผลลัพธ์ให้เขาอะรักและเข้าใจในบริบทของความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเราเองด้วย อะไรประมาณนี้ถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่เขาทำมันกลับเป็นอะไรที่ดูคลุมเครือ ดูไม่ชัดเจน เราต้องการเคลียร์ให้มันชัดเจน แต่ก็อยากจะบอกนิดนึงว่าถ้าคุณต้องการเคลียร์ให้มันชัดเจนน่ะได้นะ แต่คุณก็ต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไป คุณก็อาจจะต้อง balance สมดุลอย่างที่บอกไป และก็ต้องใช้ในเรื่องของความ แข็งแกร่งนะครับ กับการที่จะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ หนึ่งละ คุณก็ต้องพยายามใจเย็น ค่อยๆคุย ค่อยๆเคลียร์กัน ไม่ใช่ใช้อารมณ์ในการคิดในการตัดสินใจ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเคลียร์โดยการที่เราต้องไปกดดันไป คาดหวังหรือว่าไปทำอะไรที่ทำให้เรากับเขามีปัญหาใจกันเนี่ย มันก็ย่อมมีความรู้สึกที่เขาอาจจะยังไม่อยากจะปรับหรือเคลียร์กับเราก็ได้นะครับ เขาก็อาจจะหนีหนีหนีเรานะครับ ไม่ค่อยแบบเออจะตอบคำถามเราหรือว่าจะเคลียร์อะไรให้เราแบบนั้นได้ ดังนั้นชาวสิงห์ต้องใจเย็นค่อยๆคุยกันไป อิทธิพลตอนนี้นะครับ มีดาวเสาร์เนี่ยโคจรเล็งกับลัคนาของชาวสิงห์อยู่ และมีดาวศุกร์ที่กำลังจะเลื่อนขึ้นไปทับนะครับ อยู่ในเรือนปัตตนิ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยเป็นเสี้ยนศัตรูกัน มันเป็นอะไรที่ดูเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์มันดูแบบ อึดอัดกดดันดูไม่โอเคนะครับ ฝ่ายหนึ่งคิดแบบหนึ่งฝ่ายหนึ่งคิดแบบหนึ่ง ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความรักความสุขความสวยงาม สุขนิยมอ่ะเอาง่ายๆ ส่วนดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความโทษทุกข์ ความรู้สึกเนิ่นนานรอนาน ความรู้สึกอึดอัดล่าช้า เวลาโคจรดาวศุกร์ไปทับเนี่ยเขาถึงบอกว่ามันเป็นดาวเสี้ยนศัตรู สุขก็สุขไม่แท้นะครับ ก็คือเหมือนแบบคำว่าสุขไม่แท้แปลว่า คืออาจจะดูเหมือนดีแต่ในท้ายที่สุดอะความรักความสัมพันธ์ก็ยังอ้างว้างเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนเราพยายามไปคาดหวังกับความสัมพันธ์แต่มันก็มักจะมีความผิดหวังอยู่เนืองๆทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์มันอาจจะทำให้เราติดลบในเรื่องของภาวะความรู้สึกได้อะไรประมาณนี้แต่ไพ่บอกว่ามีสเตรงอยู่นะครับแปลว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโคจรอยู่ในเรือนกลางฟ้าคือเรือนที่สิบของลัคนาเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆตรีอ่าเขาเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ส่งกระแสสัมพันธ์ถึงเรือนเกณฑ์ลัคนาได้ก็เลยทำให้ชาวสิงห์ยังพอที่จะมีหนทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสจะมีข่าวดีเกิดขึ้นจาก Three of Cups นะครับแล้วก็กงล้อแห่งโชคชะตานะมันแปลว่ามีโอกาสที่เขายังจะกลับมาสานสัมพันธ์กับตัวเราหรือยังสามารถที่จะกลับมาคุยกันคบ กันหรือว่าอาจจะดูมี passion ต่อกันอยู่ที่อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น เปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกดีๆมีไนท์ถือถ้วยด้วยนะครับแปลว่าความรักความสัมพันธ์ยังสามารถที่จะเอ็นเอียงไปทางตัวคุณได้แต่ก็ต้องให้เวลาแล้วก็ต้องปรับมุมมองปรับความคิดปรับทัศนคติหลายๆอย่าง mindset ต่างๆเพื่อให้เขากับเราเนี่ยมีหนทางในเรื่องของความรู้สึกที่ไปในทางเดียวกันให้ได้นะครับก็ยังมีไพ่ที่ยังบอกบอกถึงสถานการณ์ว่าถ้าคุณต้องการที่จะยังมีเขาอยู่ในชีวิตโอกาสของความรักยังสามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นกับความรักที่อาจจะมีความหวานชื่นความรู้สึกดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์โดยการที่เราอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการตัดสินใจถ้าเรามีอารมณ์มีความรู้สึกที่แบบเออคาดหวังมากเกินไปกดดันเกินไปถ้าเรารู้ตัวให้เราถอยห่างออกจากความสัมพันธ์สักพักหนึ่งแล้วอยู่กับตัวเองจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเรา โอเคแล้วเราฟื้นฟูตัวเองได้แล้วยอมรับความจริงทุกอย่างแล้วแล้วค่อยๆกลับไปคุยกับเขาหรือไป เขาเรียกว่าไปเคลียร์กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะดีกว่าแต่ถ้าเราแบบอารมณ์ยังขึ้นยังปี๊ดอยู่แล้วเราก็จะเคลียร์เราก็จะเอาให้ได้แบบนั้นอันนี้มันอาจจะไม่เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเพราะมันจะเกิดความรู้สึกกดดัน แล้วถ้าเกิดคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดความรู้สึกไม่จบไม่สิ้นสิ่งที่มันจะจบลงไปได้ก็คือไพ่เดทนะครับดังนั้นเนี่ยคือมันก็เหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่กำลังจะถูกตัดขาดออกไปแล้วดังนั้นเนี่ยชาวราศี เมษสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะต้องพยายามค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะไม่งั้นมันอาจจะกระทบกระเทือนในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ทำให้ความรักนั้น แตกดับสูญสลายไปได้ถ้าเราไม่ไม่ควบคุมในเรื่องของอารมณ์ก่อนที่เราจะไปปรับไปเคลียร์กับเขาดังนั้นเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปคุณเคลียร์ได้นะครับไม่ได้เคลียร์ไม่ได้แต่ว่าแค่ให้ต้องใช้เวลาในการที่จะต้องทบทวนคิดตัดสินใจแล้วก็อยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งเพราะถ้าเกิดคุณเข้าไปตอนนี้สิ่งที่คุณได้รับมันก็คือห้าเหรียญเหมือนเดิมมันก็คือความผิดหวังความอ้างว้างความเดียวดายเพราะเราอาจจะยังมีความรู้สึกระหว่างเขากับเราเนี่ยยังไม่สามารถอยู่ในโหมดของความคงที่ได้หรือยังไม่สามารถที่จะดูแบบมี พลังงานมี energy กับการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมาสู่ความรู้สึกดีๆ ความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ดังนั้นเนี่ยก็คือให้เวลาอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ลองพิจารณาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่าโอกาสของความรักของคุณนั้นจะยังพอที่จะคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกและความสำเร็จได้หรือเปล่า อัศวินถือถ้วยโอกาสของความรักที่เขาอาจจะ เอ่อเข้าหาเราหรืออาจจะแบบมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรา มันก็น่าจะยังพอมีนะ เพียงแต่มันก็ต้องใช้เวลาก็ต้องรอให้เขาพร้อมในสถานการณ์ในสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นด้วยนะครับ เราจะรีบแล้วก็เร่งตามความรู้สึกของเราก็อาจจะยาก ดังนั้นเนี่ย balance สมดุลความรู้สึกไปก่อน เพราะมันมีไพ่สองใบหมายถึงความสมดุลหมายถึงความ balance แล้วเขาจะโอกาสของเขาจะกลับมาแล้วก็สานสัมพันธ์กับตัวคุณยังมีโอกาสไปในทิศทางที่ดีได้ ถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์อาจจะยังลุ่มลุ่มดอนดอนแต่อย่างน้อยมันก็ยังพอมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆแบบเอ่อกลับมาคุยกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันได้แบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะครับ ก็แอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ